สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ106กูรูทอล์กพบกับดิฉัน ONUMA เกษตรพืชผลเป็นประจำนะคะทุกวันอังคารถึงวันพฤหัสบดีบ่าย 2:30 ถึงบ่าย 3 โมงเราจะมาเปิดมุมมองความคิดกับสุดยอดกูรูของวงการ แล้วก็วันนี้นะคุณผู้ฟังคะเราจะมาพูดคุยกับสุดยอดกูรูด้านกฎหมายกันนะคะกับท่านอัยการฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนท่านอัยการณรงค์ศรีระสันต์ค่ะสวัสดีครับพี่ณรงค์คะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังด้วยครับ
โอ้โหไม่ได้คุยกับพี่ณรงค์นานพอสมควรเลยนะคะ
ครับผม ครับผม
นึกว่าเป็นอธิบดีแล้วนะ
<laughs> ยังฮะยัง
<laughs> อย่างนะคะแต่ว่าประเด็นหนึ่งนะที่เป็นเรื่องของข้อกฎหมายและประชาชนให้ความสนใจกันเยอะนะก็ต้อง
ครับผม ครับ
ขออนุญาตสืบเนื่องจากข่าวของน้องแตงโม
ครับผม
แต่เป็นประเด็นที่น่าสนใจก็คือ
ครับ
เรื่องของผู้จัดการ
เราไม่คุยเรื่องใครทำผิดทำอะไรกันนะ
ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยว
เราไม่เกี่ยวกันนะ เราเกี่ยวกัน
<laughs> เราเกี่ยวในแง่ของการให้ความรู้เนาะเรื่องข้อกฎหมาย
<laughs> เพราะว่า ครับผมได้ครับ ได้ครับ
คือเวลาที่มีญาติพี่น้องของเราเสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ครับ
คำว่าผู้จัดการมรดกต้องมีทุกคนเลยเหรอคะพี่
ครับผม ไม่จำเป็นครับ
อ๋อเหรอ
ไม่จำเป็น ผู้จัดการมรดกจะเกิดขึ้นในกรณีที่มีปัญหาในการจัดการมรดก หรือในการแบ่งปันทรัพย์มรดก
อืม
ถ้าพี่น้องตกลงกันได้ ก็ไม่ต้องตั้งผู้จัดการมรดก
โดยที่พ่อแม่ไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้อะเหรอคะ
สมมติ ถูกต้องครับ
อ๋อ
มีที่ดินอยู่สักหนึ่งแปลงหรือสองแปลงนะครับ และปรากฏว่าพี่กับน้องเนี่ยมีทายาทอยู่แค่สองคน ไม่มีคนอื่นแล้ว ไปกันที่ดินได้เลย ที่ดินก็จะทำการสอบสวนไต่สวนเสร็จเรียบร้อยไม่มีทายาทคนอื่น
อืม
จะโอนกันยังไงที่ดินก็จัดการตามความประสงค์ของคู่กรณีได้เลย
ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องถามพี่ณรงค์ต่อนะคะคุณผู้ฟังว่าฉะนั้นคำว่าทายาท
ครับ ครับ
ทายาทนี่ประกอบด้วยใคร
ครับ
บ้างล่ะคะพี่
ทายาทมีสองแบบ แบบที่หนึ่งคือทายาทโดยธรรม
อันได้แก่
อันได้แก่ มีหกอันดับ ลำดับที่หนึ่งก็คือ บิดามารดา
พ่อแม่เรา
ลำดับที่สองก็ผู้สืบสันดาน
ก็ลูกสิคะ
และอันดับที่สามก็คือพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน
ถ้าร่วมแต่บิดาได้ไหมคะ
ลำดับสี่
อ๋อ
พี่น้องร่วมบิดาหรือมารดา
อ๋อ
ปู่ย่าตายายอันดับห้าลุงป้าน้าอาอันดับหก
โอ้โฮเขาให้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่เขาเรียงอย่างนั้น ใช่ครับให้เยอะขนาดนั้น อันนี้ยังไม่รวมถึงแต่ว่าต้องเข้าใจด้วยนะว่าถ้าเกิดว่า ผู้ที่มีสิทธิ์รับมรดก คนลำดับก่อนอย่างเช่นผู้สืบสันดานนะลูกคนใดเนี่ยเขาตายซะก่อนพ่อแม่ที่ตาย
อืม
แต่ปรากฏเขามีลูกอีกอ่ะมีหลานอ่ะ
อ๋อหลาน
หลานก็จะสืบทอดมรดกแทนที่พ่อคนที่ตาย
ได้เหมือนกัน
เพราะฉะนั้นคนอื่นก็จะถูกตัดไปอีกอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นถึงมีหกอันดับก็จริงแต่บางทีอาจจะไม่ถึงปู่ย่าตายาย
อ๋อ
หรือลุงป้าน้าอาเพราะว่ามันลูกเขามีหลานซะก่อนแล้วไงก็เลยตัดพี่น้องร่วมบิดามารดาตัดลุงป้าน้าอาไปเลยทายาทลำดับบนเนี่ยตัดลำดับหลัง
อ
อย่างเงี้ย
ืมแสดงว่าโดยหลักการก็คือเอาผู้ที่ใกล้ชิดที่สุดหากเขาไม่อยู่ก็ต้อง
ญาติสนิทสุดก่อน
ผู้สืบสันดานเขาอีกทีหนึ่ง
มีแทนที่หรือเปล่าเขาเรียกผู้สืบมรดกแทนที่หรือเปล่า
มีแทนที่หรือเปล่า อ๋อ
ถ้ามี ก็ได้แทนที่ไปตัดขาดคนลำดับต่อมาถ้าไม่มีก็ลำดับต่อไปจะได้
ซึ่ง อ๋อในกรณีนี้นะคะคุณผู้ฟังพี่ณรงค์
ครับ
แสดงว่าพ่อแม่ของเรากับลูกของเรานี่คืออยู่ในระดับ และเส้นรัศมีเดียวกันอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ครับกฎหมายไปเขียนไว้ว่า บิดามารดาผู้สืบสันดานอันนี้นะครับแล้วในกรณีที่ผู้ตายเสียชีวิตละไปนะครับและมีบิดามารดามีชีวิตอยู่
อา
ลูกกับบิดามารดาให้มีสิทธิ์ได้เหมือนกันเขาไปเขียนอย่างนั้น
เท่ากัน
จริงๆจริงๆลำดับ
ให้ลูกเยอะกว่าได้ไหมคะเพราะว่าพ่อแม่เขาอาจจะรวยอยู่แล้วปู่ย่าอาจจะมีเงิน
ไม่ได้เขา มีคนละส่วน ไม่เกี่ยว
อ๋อ
เขาให้คนละส่วน
ยกตัวอย่างสมมุติถ้า
<laughs> โอเค
นายก
ครับผม
นายกมีมรดกเป็นเงิน1 ล้านบาทพี่
ครับผม
แล้วนายกก็เกิดเสีย
คุณปุ๊อย่าคิดนานอย่าคิดมากผมตกตัวเลขอยู่นะถึงมาเรียนนิติศาสตร์เนี่ยแซวเล่นแซวเล่น
ไม่นี่อุตส่าห์เอาตัวเลขกลมๆ
นายก
<laughs> นายกมีเงินมี
เจ้ามรดกเนาะ
1 ล้านบาท
ครับ
แล้วก็เกิดจากไปสวรรค์แล้ว
ครับ ครับ
เงิน1 ล้านบาทใครได้บ้างพี่แล้วใครได้เท่าไหร่คะพี่
นายกมีใครบ้างล่ะคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ไหม
อ่ะพ่อแม่อยู
พ่อแม่อยู่ภรรยาจดทะเบียนสมรสไหม
่ โจทย์
จดแล้วก็มีลูกกี่คนสักคนพอนะ
ปกติ คนเดียวพอ
เดี๋ยวผมตกเลขอีกไม่ใช่อะไรนะครับโอเค
<chuckles> อา
นะครับนายกเสียชีวิตคนเดียวนะคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ภรรยายังอยู่แล้วก็บุตรหนึ่งคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในกรณีนี้นะครับต้องดูก่อนว่าเงิน1 ล้านบาทนั้นเป็นสินสมรสระหว่างนายกกับภรรยาหรือไม่
โอ้ต้องดูขนาดนั้นเลย
ถูกต้องครับทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างสมรสเป็นสินสมรสเพราะงั้น1 ล้านบาทสมมติว่าเป็นสินสมรสเนาะได้มาในระหว่างที่แต่งงานกันแล้วเปิดบัญชี
อาๆคือทำมาหากินด้วยกันอืม
แล้วก็เปิดบัญชีธนาคารไว้1ธนาคารแล้วก็มีเงินเก็บสัก1 ล้านอยู่ตอนนี้เหลืออยู่ในบัญชีเนาะ
อือฮึ
นะครับ ต้องแบ่ง 50% คือ500,000 บาทเนี่ยครับออกเป็นของสินสมรสให้ภรรยาก่อน
ขออนุญาตถาม
ครับ
ถ้าบอกว่าพี่ณรงค์คะ
ครับ
ภรรยานี่แม่บ้าน100%ไม่ได้ทำงานอะไรเลยอยู่บ้านอย่างเดียวเลี้ยงลูกคนที่ออกไปทำงานคือตัวนายก
ครับ ครับ ฮะ
โอ้โฮตี 5ถึง 5ทุ่มขยันขันแข็งกว่าจะออมเงินได้ 1 ล้าน
ครับ ครับ ครับ
แล้วภรรยาได้ครึ่งหนึ่งเลยเหรอคะ
หลักคือถ้าพิสูจน์ได้อย่างเหมือนคุณว่าก็โอเคนะครับแต่กฎหมายสันนิษฐานได้ก่อนว่าทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างสมรสเป็นสินสมรส ถ้าเกิดว่าทางญาติพี่น้องเขาพิสูจน์ได้อย่างที่คุณว่าก็โอเคเป็นแม่บ้านแต่ยังไงเขาก็ยังเป็นภรรยาอยู่เนาะ
ใช่ๆ
นะครับก็ถ้าเขาพิสูจน์ได้ว่าอะไรเป็นสินสมรสหรือทางโน้นฝ่าย หามาได้คนเดียวจริงๆไม่มีธรรมดาได้นะก็ไปแยกออกไปทรัพย์สินนั้นแต่นี่พูดตามหลักกฎหมายกลางๆก็คือทรัพย์สินที่สามีได้มาระหว่างอยู่กินฉันสามีภรรยาด้วยกันนะครับให้เป็นสินสมรส
อืม
ได้มาเพราะฉะนั้นเมื่อได้มา1,500,000 บาทต้องเป็นทรัพย์สินของภรรยาก่อน500,000 บาทเพราะเป็นสินสมรส
แบ่งเป็นครึ่งหนึ่งเลยครึ่งหนึ่งเลย
ถูกต้องครับเพราะอีก500,000 บาทก็เลยมาเป็นมรดกเลยครับคราวนี้
อ๋อค่ะ
มรดกนี้ก็ผู้ที่มีสิทธิ์จะได้รับของนายกก็คือบิดามารดาของนายกได้อยู่แล้ว
พ่อแม่อืม
พ่อแม่และบุตรของนายก
ก็ต้องได้ลูก 1คน
ก็ได้นะครับ กฎหมายอีกมาตราหนึ่งเขียนไว้ว่าภรรยาไม่ได้เป็นทายาทใน6อันดับที่ผมพูดเมื่อกี้ถูกไหมครับ
ใช่
แต่กฎหมายไปเขียนไว้น่าจะเป็น 635 ในกรณีที่บิดามารดามีชีวิตอยู่หรือบุตรมีชีวิตอยู่และภรรยาเขาเนี่ยมีชีวิตอยู่ด้วย
ค่ะ
ให้ภรรยาได้ส่วนหนึ่งด้วย
เท่ากันไหมคะ
เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้น
เท่ากันกับพ่อแม่ลูกเลย
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้น500,000เนี่ยต้องมาหารพ่อ1แม่1ภรรยา1แล้วก็ลูก1ก็น่าจะเป็น
หารสี่
หาร4ครับ
แล้วถ้าสมมุตินะคะ
ครับ
ในกรณีพ่อแม่นั้นไม่ใช่พ่อแม่โดยสายเลือดเป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยง
ครับ ครับ
ได้ไหมพี่
พ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงเนี่ยก็ไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกเพราะเป็นบุตรบิดาที่ชอบด้วยกฎหมาย
อ๋อ
นะครับซึ่งต่างกับบุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้ว ผู้สืบสันดานเนี่ยมันมี2แบบนะแบบหนึ่งก็คือคู่สมรสจดทะเบียนสมรสกัน แล้วก็มีบุตรโดยกฎหมายก็มีสิทธิ์ได้รับอันดับ2ถูกไหมครับ อีกลำดับหนึ่งก็คือ พ่อไปมีเมียน้อย
ใช่
แล้วก็ไปมีลูกไม่จดทะเบียนกับแม่
ใช่ ใช่
ไม่ได้รับรองบุตรด้วยแต่ปรากฏในสูติบัตรแจ้งเกิดว่าเป็นพ่อเป็นคนแจ้งเกิด2นามสกุลพ่อ3ไปโรงเรียนพ่อก็เป็นผู้ปกครองโรงเรียนอะไรตลอดเงี้ยนะครับเขาเรียกว่า
เออ อือฮึ
บุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้วรับรองโดยพฤตินัย
ค่ะ
ให้มีสิทธิ์เหมือนกับบุตรทายาทโดยธรรมเลย
ก็จะได้ส่วนหนึ่งเหมือนกัน
ถูกต้องครับ
แต่ที่เราดูนะคะคุณผู้ฟังขอโทษนะอาจจะเหมือนเป็นหนังนิดหนึ่งพี่ณรงค์ประเภทที่แบบพ่อแม่ไม่ได้รับรองอะไรเลยแล้วก็ทางแม่บอกตรวจ
ครับผม ครับ
DNA สิ
ครับ
เห็นไหม
ครับ
เลือด เดียวกันเลยลูกแท้ๆ
ฮะ ครับ
ก็ต้องได้ด้วยสิอย่างนี้มันเหมือนในหนังนะพี่
ใช่ครับ เขาเรียกพิสูจน์ได้ถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นบุตรที่เกิดจากภรรยาและสามีที่อยู่กินกันในระหว่าง310วันนะครับที่จะคลอดได้9เดือนเนี่ยให้สันนิษฐานว่าเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของเป็นบุตรของบิดานะครับแต่โอเคในกรณีที่ไม่จดทะเบียนเนี่ยกฎหมายยังบอกว่าไม่เป็นบุตรที่สมบูรณ์ตามกฎหมาย
อืมอือฮึ
ไม่เป็นบิดาที่ชอบด้วยกฎหมายแต่ในหมวดมรดกเขาเขียนไว้ว่าถ้าบิดารับรองรับรองด้วยยังไงครับเคยมีเคสตัวอย่างที่ผมเคยเล่าตลอดเลยว่า ไปตีกอล์ฟกับนายพลต่างๆนะเขาไปตีกอล์ฟกันที่สนามกอล์ฟของทหารตำรวจเนี่ยครับปรากฏว่ากินเลี้ยงกับครอบครัวตำรวจด้วยกันหรือทหารด้วยกันแล้วก็ภรรยาท้อง แล้วก็ไปชี้ที่ท้องผลงานผมงานผมอย่างเงี้ยนะครับในระหว่างที่ลูกยังไม่คลอดเนี่ยสามีเสียชีวิตซะก่อน แล้วก็มีแบ่งมรดกกัน100 ล้านอย่างเงี้ยครับภรรยาคนที่อยู่ในท้องก็บอกว่าอย่าเพิ่งแบ่งให้คนนี้ออกมาก่อน
อาใช่ๆ
เพราะว่าทารกในครรภ์มารดาสภาพบุคคลเริ่มเมื่อคลอดอยู่รอดเป็นทารกและสิ้นสุดลงเมื่อตาย
ใช่ ใช่
อีกวรรคหนึ่งของมาตรา15บอกว่าทารกในครรภ์มารดา หากภายหลังเกิดมารอดอยู่ก็มีสิทธิ์ได้ เพราะฉะนั้น
งั้นก็ต้องอย่าเพิ่งแบ่ง
อย่าเพิ่งแบ่งรอคนนี้ก่อนนะครับ
อืมๆๆ
เคสนี้ก็เลยรอจนคลอดคลอดก็เป็นบุคคลพอเป็นบุคคลก็ถามว่าอ้าวแล้วบิดาไม่ได้แจ้งเกิดบิดาเขาตายแต่แม่เขาแจ้งว่าคนนี้เป็นคน
เป็นพ่อ
เป็นพ่อสองก็คือรูปภาพเหล่านี้ที่เขาไปไหนมาไหนกับพาภรรยาคนนี้ไปไหนมาไหนตั้งท้องเนี่ย
ตอนตั้งท้องอืม
เป็นการรับรองโดยพฤตินัย
โอเค
อย่างนี้เขาสืบได้ศาลก็ยอมรับว่าแสดงว่าลูกนอกกฎหมายคนนี้มีสิทธิ์ได้แบ่งมรดกนั้นด้วย คำว่ารับรองนี่คือรับรองโดยพฤตินัยรับรองโดยการใช้ให้แจ้งเกิดว่าใครเป็นพ่อใช้นามสกุลได้ด้วยอย่างเงี้ยไม่เคยโต้แย้งไปส่งโรงเรียนจูงมือไปไหนมาไหนแบบบุคคลทั่วไปว่าไอ้เนี่ยเป็นลูกเขาละ
อ๋อ อือฮึ อือฮึ ค่ะๆประกาศให้สาธารณชนรู้
นะครับ ก็เรียกว่าการรับรองบุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้วก็ให้มีสิทธิ์เหมือนทายาทโดยธรรม
พี่ณรงค์คะแล้วกรณีลูกบุญธรรมที่รับมาแล้วก็
ครับ
ใช้นามสกุลเราเลยนะคือเป็นเรื่องเป็นราวเลยอันนี้ได้ไหมคะ
ครับ ครับ ครับลูกบุญธรรม
กับลูกบุญธรรมที่ไม่ได้แบบเซ็นรับรองแต่รู้กันโดยวาจาขังแต้เงี้ยยกน้ำชานับถือพ่อแม่คนจีนกันอย่างเงี้ยนั้นเรียกว่าเป็นลูกอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ โอเค ครับ ครับบุตรบุญธรรมตามกฎหมายนี้ให้หมายถึงบุตรบุญธรรมที่จดทะเบียนเท่านั้น กฎหมายเขียนอย่างนี้เลยในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ต้องจดทะเบียนครับถ้าไม่จดทะเบียนเนี่ยก็เป็นบุตรบุญธรรมตามภาษาปากของพวกเราลูกยกลูกยก
ต้องจดทะเบียน ที่ไปยกน้ำชา
ลูกยกก็เรียก
ยกน้ำชาขังแต่ให้ทองรับขวัญกัน
ถูกต้องครับ เขาไม่เป็นบุตรบุญธรรมตามกฎหมาย
อ๋อ
บุตรบุญธรรมนะครับมีสิทธิ์ได้รับมรดกของผู้รับบุตรบุญธรรมถ้าเกิดว่าเขาเสียชีวิตนะครับผู้รับบุตรบุญธรรมไม่มีสิทธิ์ได้รับมรดกของบุตรบุญธรรม ถ้าเกิดว่าบุตรบุญธรรมพ่อแม่บุตรบุญธรรมเดิมเสียชีวิต ลูกบุญธรรมก็ไปรับของพ่อแม่เดิมได้ด้วยลูกบุญธรรมได้สองทาง
งั้นสมมติในกอที่ว่าเมื่อกี้นี้นะคุณผู้ฟังจะได้เห็นภาพชัดเจนในกอเนี่ยเขามีลูกบุญธรรมด้วยอีกคนหนึ่งชื่อน้องส้ม
ครับ ครับ โอเคครับครับผม ครับผม
ถ้าเกิดในกอตายไปเนี่ยน้องส้มซึ่งจดทะเบียนถูกต้องน้องส้มจะมีสิทธิ์ได้เงินเท่ากับลูกจริงๆ
ถูกต้องครับ ทายาทชั้นบุตรเหมือนกัน
ได้เท่ากันเลยเหรอคะ
ถูกต้องครับมีบุตรบุญธรรม
อ๋อ
มีบุตรนอกกฎหมายที่บิดารับรองแล้วมีบุตรผู้สืบสันดานตามกฎหมายได้เท่ากันกับภรรยากับพ่อกับแม่ได้เท่ากัน
อือฮึ อ๋อ แล้วถ้าเกิดสมมุติเนี่ยตัวน้องส้มเองเนี่ยเขาเติบโตเติบใหญ่ทำงานหาเงินได้เนี่ยมีเงินเก็บเป็นแสนเหมือนกันแล้วน้องส้มเกิดเสียชีวิตก่อนนายกสมมุตินะคะสมมุติ
ครับ ครับ ครับผม
มรดกของน้องส้มเนี่ยเงินของน้องส้มเนี่ยจะต้องตกเป็นของ
ครับ ครับกลับไปที่บิดามารดาเดิม
ไม่ใช่ของนายก
ถูกต้องครับผู้รับบุตรบุญธรรมไม่มีสิทธิ์รับมรดกของบุตรบุญธรรม
แต่บุตรบุญธรรมมีสิทธิ์รับมรดกของนายก
ถูกต้องครับก็ได้สองเด้งฮะบุตรบุญธรรมก็ได้สองเด้งครับบุตรบุญธรรมได้สองเด้ง
อ๋อ อ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่บอกโอ้ยหลานคนนี้รวยได้เดี๋ยวตายายอาจจะยกทรัพย์ให้อย่าหวังเขาไม่ให้
อา
<laughs> เขาไม่ให้รับนะครับเว้นแต่
ค่ะ
ลูกบุญธรรมได้มาในระหว่างนั้นแล้วเราใช้สอยไปได้นะครับ
ค่ะแล้วอย่างในกรณีภรรยานะพี่ณรงค์
ครับ ครับ
คือภรรยาเนี่ย ภรรยาแท้ๆที่มีลูกด้วยกัน ไม่ได้จดทะเบียน
ภรรยาไม่จดทะเบียนนะครับโอเคครับ
แล้วก็มีภรรยาน้อยแต่ภรรยาหลวงก็อยู่นะก็อยู่ควงคู่สาธารณชนก็รู้ว่านี่เมียหลวง
โอเค
แล้วก็ผู้ชายดันไปมีเมียน้อยแล้วก็ไปจดทะเบียนกับเมียน้อยเพราะเมียน้อยหัวหมอ
ครับ อันนี้จดทะเบียนสมรสซ้อนหรือเปล่าครับหรือว่า
คนแรกเขาไม่จดกันอยู่แล้วเพราะเหมือนกับเขาเป็นโบราณนะคะอยู่ด้วยกัน
คนแรกไม่จดครับโอเคครับ แต่ไปจดกับคนที่สองนะครับ
ไปเจอคนที่สองแต่คนที่สองมาทีหลังมาอยู่ไม่กี่ปีเองเป็นเมียน้อยอ่ะ
โอเคแต่ได้จดทะเบียนนะครับ
ตายแล้วในกอเสียชีวิต
ถามว่า
แม่ใหญ่อะค่ะ
ครับ
เมียที่อยู่กันมาสร้างบ้านสร้างเรือนลูกโตเนี่ย
ครับ ครับ
มีโอกาสได้มรดกไหมไม่ได้จดทะเบียนนะพี่
ครับ ครับแม่ใหญ่ถ้าถามว่าสิทธิ์ตามมรดกจะไม่มีแต่แม่ใหญ่จะมีสิทธิ์อะไรป่ะครับ สิทธิ์ของความเป็นชายหญิงที่อยู่กินกันฉันสามีภรรยาโดยไม่จดทะเบียนให้สันนิษฐานว่าทรัพย์สินที่ได้มาเป็นกรรมสิทธิ์รวม
อืม
เพราะฉะนั้นบ้านใหญ่ต้องแยกกรรมสิทธิ์ของคนที่ตายออกไปครึ่งหนึ่งก่อน
ก็คือแม่ใหญ่ได้ก่อน500,000
500,000ก่อนเพราะถือว่าเขาเป็นภรรยาที่อยู่กินกันโดยไม่จดทะเบียน
อือฮึ
ก็เป็นทรัพย์สินก็เป็นกรรมสิทธิ์รวมเมื่อกรรมสิทธิ์รวมก็ต่างฝ่ายต่างมีสิทธิ์คนละส่วน
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นแม่ใหญ่บอกว่าเอ้ยคุณจะเอาเขาเอาไปเพราะคุณจดทะเบียนฉันไม่ว่า
อืม
ในสมัยก่อนฉันผิดเองที่ฉันไม่จัดการกับเธอให้เรียบร้อยไปเหมือนหนังไทยใช่ไหม
อืม
คราวนี้เขาเอา500,000ปั๊บเนี่ยที่เหลือ500,000อะไรเป็นมรดกซึ่งมรดกตรงนี้แม่ใหญ่จะไม่ได้
แล้วไอ้500,000ที่เหลือเนี่ย
ครับ
ต้องมาแบ่งเป็นสินสมรสระหว่างเมียน้อยที่จดทะเบียนกับ เมียน้อยที่จดทะเบียนต้องได้ 500,000 ไหมพี่
ก็มีส่วนเหมือนกันก็มีส่วนอีกเหมือนกัน
โอ้โฮก็เอาไปก่อน250,000เลยเหรอ
เพราะว่า ถูกแต่ว่าต้องพิสูจน์กันนะครับเพราะว่าเป็นบทสันนิษฐานหมดเลย ทรัพย์สินที่ได้มาระหว่างสมรสให้สันนิษฐานว่าเป็นสินสมรสมันต้องพิสูจน์ครับเพราะฉะนั้นจะบอกเฮ้ยอันนี้ไม่ใช่นะฉันทำงานหากินกับบ้านใหญ่อันนี้ไม่ใช่นะฉันได้มาอยู่ตอนที่อยู่กับเธอแล้วเพราะทะเบียนสมรสมันมีวันเวลาอยู่ใช่ไหมครับ
อืม ค่ะใช่ๆ
บ้านใหญ่เขาอยู่ก่อนแล้วแล้วก็มีลูกมากี่คนแล้วจนกระทั่งเมื่อปี2500เท่านี้เขามาอยู่กับบ้านเล็กเพราะฉะนั้นทรัพย์สินอะไรที่เป็นของบ้านใหญ่บ้านเล็กเนี่ยมันจะแยกกันได้ด้วยวันเวลาของมัน
อืม อ๋อ
โฉนดที่ดินเพิ่งโอนวันที่เท่าไหร่ บัญชีเงินฝากเพิ่งฝากเมื่อวันที่เท่าไหร่รถยนต์คันนี้เพิ่งซื้อเมื่อไหร่ อย่างเงี้ยจะได้รู้ว่าบ้านไหนเป็นทรัพย์สินของบ้านไหนครับผม
งั้นแสดงว่าเงินของนายกเนี่ย1,000,000 บาทหลังจากที่แม่ใหญ่แบ่งไปแล้ว500,000 ในฐานะคนอยู่ด้วยกัน
สมมติแม่ใหญ่บอกว่าเนี่ยฉันอยู่กินกับแกมา1 ล้านนะอันนี้เป็นของฉันอย่างเงี้ยนะครับถ้า
อา ค่ะ แต่ไอ้500,000ที่เหลือเนี่ย
ครับ
ยายแม่น้อยก็อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองจะได้ 250,000อ
ครับ นะครับก็ต้องพิสูจน์กันนะครับว่าเป็นสินสมรสของแกส่วนหนึ่ง
ืม ค่ะ
หรือบางทีแกจะได้ 75% ของ 500,000 ก็ได้เพราะแกแบ่งสินสมรสก่อนครึ่งหนึ่งอีกอะไรเงี้ยนะครับถ้าแกหามาได้ด้วยอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อ
แล้วแกก็มารับส่วนของแก 25% อีกจากที่แบ่งกันคนละส่วนกับลูกเมียอะไรเงี้ยที่เหลืออย่างเงี้ยครับ
อือฮึ
ทหาร4 อะไรเงี้ยนะครับมันก็มี แล้วแต่ว่าใครจะพิสูจน์กันอย่างไรนะครับเพราะตรงนั้นคือบทสันนิษฐานของสินสมรสกับสินส่วนตัว
เราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่ถ้ารู้ไว้ก่อนเราก็จะได้วางแผน
ใช่ครับ
มรดกเราเราก็อยากให้ได้ดั่งใจเนาะ
ครับ ครับ
จะให้ใครเราก็อยากให้ได้ดั่งใจ
ครับ
คราวนี้ถามพี่ณรงค์อันนี้คือระดับขั้นที่1เลยที่วงในเนาะวงในสุดติดผู้ตายได้ก่อน
ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้ว
ถ้าเชิญครับ
ขออนุญาตนะคะกรณีที่ผู้ตายเนี่ยไม่มีลูกไม่มีเมีย
โอเคครับ ฮะ
หนุ่มโสดสาวโสดสมัยนี้มีเยอะนะพี่ณรงค์
ครับ ครับผม ถ้าไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้
ทำยังไง ใช่
ไม่มีผู้รับพินัยกรรม ไม่มีใครเลยทรัพย์สินตกเป็นของแผ่นดิน
อืม อ้าว
<laughs> กฎหมายเขียนอย่างนั้น
แต่ อย่างงี้พี่ณรงค์สมมุติว่าเขาไม่มีลูกไม่มีเมียแต่เขายังมีพี่น้อง
เอาถูกไงถ้าพี่น้องเอาไม่เมื่อกี้ไม่บอกว่ามีพี่น้องไง
สมมุติ ขอโทษขอโทษขอโทษ
<laughs> เห็นบอกไม่มีใครเลยนะครับ
สมมุติ
ถ้ามีพี่น้องก็จะทรัพย์สินก็จะตกเป็นของพี่น้อง
เท่าๆกันไหมคะพี่
ใช่ครับก็ได้ส่วนเท่ากันทุกคนมีกี่คนก็หารเท่ากัน
แล้วเท่ากับพ่อแม่ไหมคะ
เหมือนกันครับแต่พ่อแม่มีพี่น้องก็ไม่ได้สิครับ
ก็คือตกแค่พ่อแม่แค่2 คนแบ่งกันเลย
ถูกต้องครับเมื่อกี้บอกไม่มีใครอีกแล้ว
อ๋อขอโทษขอโทษอย่างสมมุติถ้าเกิดนายกยังไม่แต่งงานไม่มีลูกแล้วนายกไปสวรรค์ก่อน
<laughs> ครับ ครับ
เงินนายก1,000,000นี่คุณพ่อคุณแม่ท่านรับไปคนละ500,000เลยเหรอพี่
ถูกต้องครับ คุณพ่อคุณแม่คนละส่วนเลยครับภรรยาไม่มีแล้วนะ
อ๋อ ค่ะ
ภรรยาตายแล้วลูกนายกตายแล้วก็ไม่มีทายาทนะ
อือฮึ
ถ้าลูกนายกมีทายาทแทนที่นะลูกนายกเข้ามาแทนที่หลานเข้ามาแทนเคสนี้ก็คือภรรยาก็ตายนะครับแล้วก็ลูกก็เสียชีวิตนะครับหรือไม่มีก็ได้แล้วแต่แล้วก็มีพ่อแม่พ่อแม่ก็รับหมดครับ
ค่ะ อา อืม แล้วถ้ามีพี่น้องด้วยแต่พี่น้องไม่มีสิทธิ์
ถูกตัดครับพี่น้องจะถูกตัด
อ๋อสมมุติกรณีนี้คุณผู้ฟังที่เคารพ
ได้ครับ ครับผม
พ่อแม่ก็เสียไปแล้ว
โอเคครับ
นะแล้วก็เป็นคนโสดเสียด้วย
ครับ
เมียก็ไม่มีลูกก็ไม่มีแต่มีพี่น้อง
ครับ โอเคครับ
ร่วมท้องเดียวกัน
ครับ ก็จะตกเป็นของพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน
สมมุติมีพี่น้อง2คน
ครับ
นับเขาเป็นคนที่3ตัวในกอแต่ในกอตายไปแล้วก็เลยเหลือ2คน
คน ครับ ก็พี่น้องก็ได้คนละส่วนครับ
คนละ500,000เลย
ถูกต้องครับคนละส่วนเลยครับ
ถ้ามีพี่น้อง4ก็หาร4
ใช่ครับ
อ๋อแล้วถ้าเกิดสมมุติว่าพี่น้องเนี่ยไม่ได้อยู่ครบกันตายก่อนแต่ว่าพี่น้อง
ครับ
เขามีลูก
ครับ
ได้เท่าไหมหลานได้เท่ากับพี่น้องไหมพี่
ก็ หลานได้แทนที่ครับ เข้ามาแทนที่พ่อแม่เราที่ตายเพราะฉะนั้นตรงนี้เวลาชาวบ้านมาทะเลาะกันน่ะนี่มันเงินน้องฉันแกเป็นหลานอย่ามายุ่ง
อ๋อ ได้สิทธิ์ของพ่อแม่
อะไรเงี้ยจะไม่เข้าใจกันเพราะฉะนั้นหน้าที่ของอัยการที่เราบอกว่าจะจัดการมรดกเนี่ยไม่ยอมเซ็นกันทำไมไม่เซ็นมันไม่มีสิทธิ์มันเป็นหลานมันแบ่งได้ไงบอกอ๋อต้องอธิบายนะพอดีพี่เนี่ยนะครับคุณผู้ตายเนี่ยคุณนายกเนี่ยเขามีน้องชาย
เออ ค่ะ อืม
แล้วก็น้องชายเขาตายไปก่อนน้องลูกของน้องชายก็เข้ามรดกแทนที่ไว้เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของเขาไปนะครับ
อืม ก็คือรับแทนสิทธิ์ของน้องชายที่ตายไป
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะคะก็นี่คือการรับมรดก
ใช่ครับ
นะคะแต่หาก้
เมื่อกี บอกทายาทมีสองแบบไงเมื่อกี้ทายาทโดยธรรมใช่ไหม 6อันดับยาวมาถึงลูกบุตรบุญธรรมบุตรนอกกฎหมายและภรรยา
จ้ะ อือฮึ อ๋อ ค่ะ
ก็มาพี่น้องนะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นเหมือนที่คุย
อือฮึ
แต่อีกอันหนึ่งทายาทคือทายาทโดยพินัยกรรม
คือ
ก็ทายาทผู้ที่ผู้ตายทำพินัยกรรมไว้และยกทรัพย์สินให้เขาเรียกทายาทโดยพินัยกรรม
อือฮึ ค่ะ
ทายาทมีสองแบบที่บอกครับแบบที่หนึ่งก็คือทายาทโดยธรรมมี6อันดับบวกกับบุตรนอกกฎหมายภรรยา แล้วก็บวกกับ ใครนะเมื่อกี้พี่น้องร่วมบิดามารดาที่ถัดกันไปนะครับ
ค่ะ
ส่วนที่สองทายาทโดยพินัยกรรม
อือฮึ
อันนี้ที่คุยเมื่อกี้
ค่ะ
ก็คือกรณีที่ผู้ตายได้ทำพินัยกรรมจำหน่ายทรัพย์สินตัวเองไว้
ค่ะ
ในพินัยกรรมคนนั้นก็จะเป็นทายาท
อือฮึ อย่างกรณีทำพินัยกรรมบางคนบอกโอ๊ยมรดกเยอะมากนะแต่ก็อยากให้คนที่ไม่ใช่ญาติด้วยอย่างเช่นอาจจะอยากให้
ครับ ครับ
ลูกน้องคนสนิทที่ทำงานช่วยกันหามา
ครับ ครับ
ในพินัยกรรมเขียนอยู่ข้อเดียวบอกว่าให้ลูกน้องคนนี้ด้วย10 ล้านบาท
ครับ
แต่ไม่ใช่ทั้งหมดที่เขามีนะเขามีมากกว่านั้น
ครับ ครับ
เขียนระบุไว้แค่นั้นพอ
ครับ
ที่เหลือก็
เป็นทายาทโดยธรรมรับไป
ที่เหลือต้องมีผู้จัดการมรดกไหมพี่
ก็อยู่ที่การจัดการว่ามีปัญหาหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่ได้สำคัญ
อืม
ถ้าสมมติมี100 ล้านเขาดันมีทายาทอีกสัก2 คน ให้คนนี้ไป10 ล้านอีก2 คนไม่ทะเลาะกันคนนี้ไม่ทะเลาะกับใครด้วย
อืม
ก็ไปที่ดินไปที่แบงค์ได้เลยและแบงค์ก็เชื่อว่าไม่มีทายาทคนอื่นแล้วแบงค์กล้าเบิกเงินให้ก็จบ แต่ถ้าธนาคารบอกโอ้พี่100
อือฮึ
ล้านผมไม่กล้าทำพี่ไปจัดการมรดกก่อนได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวเอาคำสั่งมาให้ผมเพราะเดี๋ยวผมอาจจะถูกฟ้อง
อือฮึ
หรือไปโอนที่ดินหลายๆแปลง100 ล้านนี่เป็นหลายๆแปลงแล้วที่ดินบอกเดี๋ยวกลัวจะมีการคัดค้านกันเรื่องพินัยกรรมปลอมไหมพินัยกรรมถูกต้องหรือเปล่าหรือ
อือฮึ
คนใดคนหนึ่งมาคัดค้านผมทีหลังเอางี้ดีกว่าท่านไปจัดการมรดกก่อนดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวเอาคำสั่งศาลมาให้ผมจัดการผมทำตามนั้นให้
ค่ะ
เขาเรียกว่าการขัดข้องในการจัดการมรดก
อือฮึ
เพราะเวลาบรรยายเราบอกว่าผู้ร้องมีที่ดินผู้ตายมีที่ดินนะครับผู้ร้องเนี่ยครับได้ไปติดต่อสำนักงานที่ดินแต่สำนักงานที่ดินขัดข้องในการจัดการมรดก
อือฮึ
จึงไม่มีทางที่จะดำเนินการกับที่ดินได้จึงมาขอร้องขอต่อศาล
ค่ะ
ผู้ร้องได้ไปธนาคารผู้ร้องได้ไปขนส่งผู้ร้องได้ไปไหนที่เป็นเปลี่ยนแปลงทางทะเบียนทำไม่ได้
อือฮึ
จึงเป็นเหตุขัดข้องถ้าไม่บรรยายสิ่งเหล่านี้ศาลก็ไม่ตั้งให้ ศาลบอกมาตั้งทำไมในเมื่อคุณได้ไปที่ดินมาก่อนคุณยังไม่ไปโอนเลยคุณไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อ แต่ว่าในกรณีของทรัพย์สินจริงๆอะนะคะคุณผู้ฟังที่เคารพพี่ณรงค์คนเราไม่ได้มีแต่ที่ใช่ไหมล่ะ
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
คนเรามีหุ้นด้วย
ถูกต้องครับ
มีเงินเก็บในธนาคารด้วย
ครับ สิทธิในพันธบัตรใช่ครับ
มีรถด้วยมีอะไรเงี้ย
ส
พอเป็น
ลากออมสินสลากต่างๆครับพันธบัตร
สลาก ของ พวกนี้จำเป็นต้องใช้ผู้จัดการมรดกแน่ๆเลยใช่ไหมพี่
คือเขาเองก็กลัวเหมือนที่บอกกันแหละถ้ามีทายาทหลายคน
อืม
ถ้าไม่มีพินัยกรรมชัดเจนหรือพินัยกรรมก็ยังไม่กลัวยังไม่กล้าจ่ายอีกเพราะบางทีมูลค่ามันเยอะ ก็ต้องการคำสั่งศาลที่ผ่านการกระบวนการไต่สวนแล้ว
ค่ะ
นะครับว่าศาลได้พิสูจแล้วนะครับแล้วคนนี้ที่เราจ่ายไปเนี่ยไม่ผิดไม่พลาดไม่มีใครมาฟ้องเขาได้
อืม
ส่วนมากหน่วยงานหรือกลตหลักทรัพย์เหล่านี้เขาก็ทำอย่างนี้ครับเพราะมันเป็น
ให้ไปตั้งผู้จัดการมรดกมา
มันโอเพนนะครับมันเป็นเผยแพร่ทั่วไปเพราะให้ถูกต้องดีกว่า
แล้วในการจัดตั้งผู้จัดการมรดกเนี่ยฮะสมมุตินะฮะครอบครัวใหญ่
นะครับ ครับ ใช่ครับ
Big Family คุณผู้ฟังที่เคารพ
ครับ
ในกอเนี่ยนะฮะ
ครับ
สมมุติว่าคุณแม่ในกออยากเป็นผู้จัดการมรดก
ครับ
ภรรยาก็อยากเป็นผู้จัดการมรดกลู
ครับ ครับ
กก็บอกเอ้ยผมเนี่ยรู้เรื่องเยอะสุดแล้วผมติดต่องานได้ง่ายกว่าสุด
ครับ
ผมก็อยากเป็นผู้จัดการมรดกโดยตามหลักเนี่ยใครเป็นคนตัดสินให้ใครเป็นผู้จัดการมรดกครับพี่ณรงค์
ครับ โดยจริงๆหลักคือทายาทต้องตกลงกันนะครับแล้วก็ใครที่สะดวกที่จะไปดำเนินการ ผู้จัดการมรดกไม่ใช่เป็นแล้วนอนอยู่เฉยๆอยู่บ้านนะครับ
อืม
ทำบัญชีทรัพย์สินรวบรวมทรัพย์สิน ของผู้ตายว่ามีเท่าไหร่แล้วไปจัดแบ่งปันให้ถูกต้อง ไม่ทำบัญชีทรัพย์สินไม่รวบรวมทรัพย์สินไม่รายงานศาลเนี่ยก็เป็นความผิดนะครับไม่ใช่ผิดติดคุกอะไรหรอกเขามีคนอื่นมาเพิกถอนได้ คุณไปเป็นผู้จัดการมรดกคุณก็ไม่แบ่งปันคุณก็ล่าช้าเขาก็ฟ้องคุณได้กับสองเป็นผู้จัดการมรดกแล้วโอนเข้าชื่อตัวเองโอนเข้าชื่อตัวเองกลายเป็นยักยอกทรัพย์มรดกจำคุกไม่เกิน3
อืม เออนี่แหละ บางคน
ปีอีก
ถ้าไม่ได้โอนเข้าชื่อตัวเองแต่เหมือนกับทำนองว่าเลือกที่ดินแปลงที่ดีที่สุดเพราะฉันเป็นคนจัดการมรดก
อ่า ครับ
ก็เลยแย่งกันเป็นผู้จัดการมรดกเพราะหวังว่าจะได้เป็นคนแบบก็จัดสรรไงเป็นคนคุมอะไรเงี้ย
ครับ อ่า
แล้วศาลท่านทำยังไงครับท่านจะ
ไต่สวนครับไต่สวนตามความเหมาะสม
อ๋อ
ถ้าเกิดว่ามีสมมติคุณผู้บอกว่าคุณพ่อจะยื่นคุณแม่จะยื่น นะครับแต่ภรรยาค้าน
อืม
ศาลก็ทำการไต่สวนว่าใครเหมาะสมกว่า
ลูกก็จะยื่น
ลูกก็จะยื่นก็ทำการไต่สวนถ้าเรื่องมากเนาะถ้าเรื่องมากตั้งทั้ง3คนเลยจบ
อือฮึ ว้ายแล้วมันจะจบเหรอ
มีเหมือนกันครับท่านก็ตั้งให้เหมือนกันแล้วก็อย่างล่าสุดที่มาปรึกษาในแอปพลิเคชันอัยการผม
อ๋อ อา
มีพี่สาวกับตัวเองเป็นผู้จัดการมรดกร่วมกันแต่วันนี้มา
อา
3-4 ปีแล้วพี่สาวยังไม่จัดการอะไรสักอย่างนึง ผมจะทำอย่างไรได้บ้างครับผมจะขอให้พี่สาวเนี่ยไปรับโอนที่ดินมาใส่ชื่อพี่สาวคนเดียวหรือในฐานะผู้จัดการมรดกก็ได้หรือจะใส่ชื่อผมร่วมกับพี่สาวก็ได้แต่พี่สาวไม่ยอมไป
อืม
พอพี่สาวไม่ยอมไปวันนี้ผมก็เลยตอบเข้าไปในแอปพลิเคชัน
อ๋อ ว่า
วันนี้เราไม่ได้เจอกันหลายวันนะตอนนี้อัยการสูงสุดเรามีแอปพลิเคชันอัยการช่วยได้แล้วนะ
ใช้ชื่อแอปอะไรคะโฆษณาหน่อยสิคะ
อัยการช่วยได้เลยครับอัยการช่วยได้โหลดเข้าไปได้เลย
อัยการช่วยได
iOS ก็ไปพิมพ์คำว่า
้
Play Store แล้วเขียนว่าอัยการช่วยได้นะครับหรือจะเป็นAndroid
จ้ะ จ้ะ
ก็พิมพ์คำว่าอัยการช่วยได้นะครับแล้วก็ไปขึ้นมาก็แอปเข้าไปแล้วก็ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือแล้วก็
อ๋อ
ตัวของชื่อนามสกุลและเลขประชาชน
โอ้ดีจัง
คราวนี้ท่านก็ปรึกษาได้เลยก็เหมือนปรึกษาที่ออฟฟิศเลยแบบฟอร์มเหมือนกันเลยกับไปออฟฟิศ
อ๋อแต่ประหยัดกว่า
แล้วเราก็จะตอบให้เนี่ยเขาก็ถามมาแล้วก็ตอบให้อย่างเงี้ย
ตอบนานไหมพี่ณรงค์ในการหลังจากเรายื่นเรื่องไป
ไม่ต้องยื่นเลยพอพิมพ์เข้าไปปั๊บมันก็ไปโชว์ไม่ไปโชว์ในระบบผมใช่ไหมครับ
เออพอเราพิมพ์ไป แล้วพี่จะตอบทันทีเลยเหรอคะ
ก็วันเดียวเมื่อวานปริ้นออกมาแล้วให้น้องตอบให้วันนี้ตรวจเสร็จเรียบร้อยก็ส่งคำตอบเข้าไปแล้ว
ตอนนี้รีบถามนะงานยังไม่เยอะเพราะเพิ่งเปิดตัวแอปจะตอบเร็วเดี๋ยวถ้าเกิดเปิดไปนานๆอาจจะต้องใช้เวลาในการตอบนิดนึง
<laughs> แล้วก็เว็บ <laughs> แล้วก็มีเว็บบอร์ดของอัยการช่วยได้ด้วยเว็บบอร์ดก็มีเว็บบอร์ดก็เป็นยิงคำถามกระดานบอร์ดนะครับพอยิงเข้าไปเลือกจังหวัดได้ครับที่ว่ามันตอบได้มากเพราะอะไรเพราะเรามี112สำนักงาน
อ๋อ ค่ะ อือฮึ อ๋ออัยการมาช่วยกันตอบ
คุณปุ๊กอยู่สุรินทร์คุณปุ๊กบอกว่าอยากจะถามเลือกจังหวัดสุรินทร์มันก็ไปโชว์ที่สุรินทร์ไม่ได้โชว์ที่ผม
อ๋อ
เลือกที่เชียงใหม่ก็ขึ้นที่เชียงใหม่มันจะมีกระดิ่งเตือนอยู่ที่หน้าจอทีโทรทัศน์จอคอมพิวเตอร์ว่า
อา
มีคำถามมาคุณต้องรอดึงมาแล้วล่ะ
อือฮึๆ
นั่นคือเนี่ยคือวิธีการของผู้จัดการมรดกเนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อเราได้เป็นเรามีหน้าที่รวบรวมทรัพย์สินว่าผู้ตายมีทรัพย์สินกี่ชนิด
ค่ะ
แล้วก็ทำบัญชีแล้วก็มาแบ่งปัน ถ้าอยู่ๆคุณยักยอกเอาแปลงดีที่สุดเอาไว้ตัวเองเขาเรียกยักยอกทรัพย์มรดกเป็นของตัวเอง
พี่น อืม
ถ้าคนอื่นรู้เข้าในทายาทรู้เมื่อไหร่ก็แจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีได้
พี่ณรงค์คะแล้วการตั้งผู้จัดการมรดกต้องเสียเงินไหมคะต้อง
ครับ ครับมี2แบบครับ ผู้จัดการมรดกแบบที่1ก็คือกรณีที่เราไปว่าจ้างทนายความเพื่อยื่นจริงๆไปเองก็ได้นะ
อือฮึ
ใครบ้างมีสิทธิ์ก็คือ1ผู้สืบสันดานบิดามารดาและผู้มีส่วนได้เสียเจ้าหนี้ก็ยื่นได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็2ก็คือหรือพนักงานอัยการ
อ๋อ
เขาเขียนไว้อย่างนี้เพราะงั้นเหมือนที่คุณปุ๊กบอกเนี่ยพ่อแม่ไปยื่นเองก็ได้
ค่ะ
ไปที่ศาลแต่ถ้าเราจะทำเป็นไหมกระดาษเอกสารใบมรณบัตรอันนี้ถ้ามันยุ่งยากโอเคเรามีตังค์เราจ้างทนายความ ทนายความก็ไปคิดค่าว่าความกันเขาก็คิดมรดกกี่บาทกี่ร้อยก็คนก็คิดค่าว่าความกัน
ค่ะ
20,000 30,000 18,000แล้วแต่จำนวนมากน้อยอีกอันนึงก็คือมายื่นต่อพนักงานอัยการ
ค่ะ
ขออัยการช่วย
ค่ะ
ในส่วนของอัยการจะไม่มีค่าบริการแต่ก็มีค่า
โอ้งั้นรีบไปอัยการเลย
ธรรมเนียมศาล ยื่นคำร้องก็200ค่าคำร้องค่าคัดเอกสารค่ารับรองเอกสารก็ประมาณ50
อ๋อ
บาทหรือไม่เกิน100เพราะค่าถ่ายเอกสารด้วย
อันนี้เป็นปกติเป็นปกติต้อง
ใช่ค่าคำร้องค่าธรรมเนียมซึ่งอัยการไม่ได้เก็บตรงนี้แต่ศาลเป็นคนเก็บเพราะเป็นค่าธรรมเนียม
ให้ เข้าใจ ซึ่งใครไปยื่นก็ต้องเก็บนะคะอืม
ถูกต้องครับ แต่ว่าตัวเราเซฟค่าว่าความแค่นั้นเองนะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับอัยการเก็บอยู่ทุกวันนี้ในการที่ชาวบ้านไปยื่นคำร้องผ่านกระบวนการอัยการก็ไม่เกิน 1,200 บาทหรือ800 บาท
ค่ะ
นะครับแล้วก็ถ้าเหลือเท่าไหร่ก็เอาคืนตังค์ให้ชาวบ้านเพราะมันมีใบเสร็จสีฟ้า
อา
ก็เรียกใบเสร็จสีฟ้าที่ศาลออกให้ของป้าให้มา800นะผมใช้ไป250บวกกับค่าถ่ายเอกสารไม่เกิน300ก็คืนให้ป้าไป 500แล้วก็ทำบัญชีรับจ่ายกัน
เยี่ยม ฉะนั้นคุณผู้ฟังคะรีบทำพินัยกรรมมิฉะนั้นท่านจะต้องตั้งผู้จัดการมรดกอย่างที่พวกเราคุยกันนะคะ
ครับ <laughs> ครับ
เอาละค่ะวันนี้ได้ความรู้เยอะทีเดียวนะต้องขอขอบคุณท่านอัยการณรงค์ศรีระสันต์นะคะอัยการพิเศษฝ่ายแผนช่วยเหลือทางกฎหมายสำนักงาน
คุ้มครองสิทธิ์
คุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนขอบพระคุณมากค่ะพี่ณรงค์สวัสดีค่ะ
ครับผมครับสวัสดีครับ